สบายดีมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อ ชาแนล แล้วก็บ่าวน้ำนั่นเองเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีโปรแกรม มา มาไอ้ขุดอันหม่องปลูกผักกันเนาะแล้วก็เกลือปลาพร้อม ที่แบบปลูกผักไปนำแล้วก็เกลือปลาไปนำเนาะ แต่ว่าในในผักก็ตอนนี้กำลังแช่ไว้อยู่นะสิเป็นมือใหม่เด้ที่ ที่ได้ที่ได้เอาลงมาปลูกเนาะ ภาพบรรยากาศเที่ยงนาเนาะ แล้วก็บ่าวน้ำเพิ่นขุดอยู่ <laughs> เสียมจกบ่มีเพราะว่าอันเขาเจ้าอันเอาลงไปอัน
สบายดี
เขาเจ้าเอาลงไปอันป้านคณะขาด เพิ่นสิปลูกผักพี่น้อง ส่วนบ่าวเอื้อสิไปเกลือปลา ปลา นี่ก็สิเป็น หัวปวกเนาะสิเป็นหัวปวก เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเอื้อฟันให้เบิ่งโอ้หมดแดงไฟขึ้นมาตอนไหนนี่นะ โอ้ย นี่เบิ่งเนี่ยหมดแดง เดี๋ยวเราสิไปพันให้ ให้ไอ้ปลากินกันดีกว่าเนาะ บ่าวน้ำก็ขุดไปบ่าวเอื้อก็สิเกลือปลา หมดมันมาแต่ใส่คือกระดกกระเดียแท้นี่นะ คือว่าห้องกลับมาว่างเมื่อกี้นี่ เออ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 หมดหมดหมด เจ็ด หมดแดง นี่จะเป็นปวกที่ เอาให้ปลากินเนาะ ก็จะเป็นปวกปวกน้อยๆปวกขาวๆ โอ้หมดคัน หมดคันกัดมือพี่น้องเอ้ย หอมหอม ทั้งหมดทั้งปวก
เมย
โอ้
บ่เห็นว่าโตปะ
อืมเนี่ยปวก เดี๋ยวมันกลับมากิน ปลาหน่อยหลายอยู่
เจสี่กับเจเจี๊ยบไปแล้ว
หืม เจสีเจเจี๊ยบไปใส่
ไปเอามาล่า
มาได้แล้วเหรอ
นี่ไง
แสดงว่ามาได้แล้ว พี่น้อง บ่เอื้อพัน พันปวกลงไปปลาเพิ่นสิมากินเนาะยุบยับยุบยับอยู่ เพราะปลาบ่ค่อยได้เกลือมันเนาะมัน มันก็เลยยังบ่ค่อยชินบ่เอื้อเฮาก็เอามาพันให้กิน ถามว่าตัวใหญ่ก็บ่ใหญ่ดอกเพราะว่ามันเป็นปลาที่ ปลาที่อัน ปล่อยไว้แต่ปีที่แล้วแล้วมันออกลูกเองพี่น้อง มันก็สิเป็นเส้นเป็นสายไปพุ่นเด้บ่ ก็สิเป็นปลาก็สิมากินยุบยับยุบยับ ส่วนบ่าวน้ำเพิ่นขุดอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิปลูกผักพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ปลูกมื้อนี้ดอก สิเป็นมื้อใหม่มื้อนี้อาจสิขุดอันนานพักไว้ก่อน เดี๋ยวบัดมาปลูกบ่าวเอื้อสิถ่ายลงอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้ก็คือเกลือปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละก็ เพราะว่า มีน้องก็ปล่อยปลาปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักปลูกหญ้ากินพ่อบ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ สิปลูกไอ้มะพร้าวมะพร้าวนี่เลี้ยงไปฮอดพู้น จนไปฮอดกระท่อมน้อยตัวพุ่นเลย มือมือก้อนเนี่ยไผจำไผเบิ่งคลิปบ่าวเอื้อมือก้อนเนี่ยก็สิจำได้ว่า ตอนมาปลูกนะทั้งฝนทั้งลม <laughs> ก็สิปลูกมะพร้าวหอมแน่แล้วก็ปลูกตะไคร้พร้อมเนาะตะไคร้ก็สิมีหลายเกาะอยู่ ส่วนทางนี้ก็ได้ ส่วนทางนี้ก็สิเป็น นาเขาเจ้าแล้วตัวนี้จะไปเอาไว้เป็นเดิน เดินลานลานเขาเนาะ อันนี้จะเป็นตะไคร้ปลูกไว้แคมป์น้อง เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่ง กอไผ่มือนั้นเราปลูกกันเนาะ แต่บ่าวบ่าวเอื้อบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนปลูก อันนี้ก็สิเป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่กอไผ่ที่ปลูกไว้มือก่อน ปลูกไว้นี่สิเป็นตะไคร้ นี่กอไผ่ แล้วก็กอไผ่เนาะปลูกไว้เรียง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 ติดไปเลย มีแต่กอไผ่ ส่วนตัวนี้จะเป็นไผ่ ไผ่เลี้ยงน้องเนาะ กอไผ่เลี้ยงน้องที่ว่า ตลอดแล้งตลอดฝนก็เป็น ก็เกิดหน่อนะพี่น้องผู้หอดผู้ จนหอดพุ้น ปลูกไว้ ส่วนทางนี้จะเป็นไผ่หน่อไม้ไผ่ ส่วนทางนี้จะเป็นสางไผ่เนาะหน่อไม้สางไผ่นั่นเอง ก็สิปลูกเลี้ยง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 ไว้พูดไว้ ไว้เอาไม้เอ้ยหรือว่ากินก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนทางนี้ก็ สิปลูกตะไคร้ ตะไคร้ก็ปลูกไว้หลายๆที่ได้บ่ขอเขาเจ้ากินเนาะ มีปลูกก็ปลูกไป แล้วก็สิปลูกมะพร้าวปลูกมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวธรรมดา ป้าดมากินเลยเด้อพี่น้องยุบยับยุบยับ มืดบ่ พี่น้อง ปลากระลายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่โห เป็นหมู่บักใหญ่นึง นี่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  นี่นี่ เห็นบ่ เพิ่นมาขึ้นขึ้นมากิน ขึ้นมากินที่บ่าวเอื้อไอ้ พันลงจะเป็นปวกแล้วเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่ขึ้นมา อืมมีสี มีสีอันปลาในปลาในค่ำมาจากนั้นนะ ป๊าดโถ เจาะไปก่อนเพราะว่าปลาเพิ่นบ่ค่อยลืม เออปลาสีทองก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย สงสัยเป็นปลาในค่ำแท้ๆ
ปลาทับทิมปลาแต่เนี่ยวะปลาทับทิม
ถ้าถ้าอยู่ไทยก็สิเอิ้นปลาทับทิม โอ้ ทางพี่ก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมากิน หัวยุบยับยุบยับอยู่ ป่านี่ป่าบ่ได้ปล่อยได้ปล่อยแต่ปีที่แล้ว อันนี้พี่น้อง ปลาทับทิมนั่นพี่น้องเห็นบ่
ซูม
ชูมชูมกับบ่เห็น นั่น เออมีเฉย ไปซอยบ่อน้ำขุดนานผักกันเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็สิเฮ็ดเป็นคันไว้จักหน่อยพอได้ย่างเนาะ ทางนี้ก็สิเกลี่ยๆขึ้น โอ้ลงหอดหนอง มาดูตัวนะ
ที่แบบพูดในใส่มาปก
อืม พอจะขุดนานให้มันเละออกนะ นี่คือผลงานที่บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำขุดกันเนาะ ก็สิได้ยาวเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาก็กินแซวๆอยู่ ก็สิได้ อันนี้ก็ตีประมาณประมาณหกเจ็ดเมตรเนาะ ที่ขุดกันก็ ฮอดพุ่น ก็สิพุ่นแหละสิขุดไปฮอดพุ่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าวเอื้อก็สิขอเก็บเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำบ่าวน้ำนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำนี่เด้อคลิปนี้บ่าวเอื้อก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแน่ครับ